สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมาอีก2ตัวแล้วนะครับ เครื่อง RT 110นะครับ กับยันมา115 LM แหม115นี่ฟองเต็มหัวเลย <laughs> มันลอดช่องมาได้ไงวะ ก็อันนี้น่าจะทำเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ดูตัวนี้เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย
ตัวนี้น่าจะสะอาด
คิดว่าน่าจะติดยากเลยตัวเนี้ย
ติดยาก
แต่ของถามรู้ได้ยังไง ถังบุบไปโดนมือหมุนเนี่ย
เล็กก็
ฮะ
ตัวนี้แหละเหมือนกัน
ติดยากทั้งคู่แล้วมั้งเนี่ยเครื่องอะ อ๋อหรือว่าอีแต่อันนี้ติดยาก
อีนี่ซื้อมาใช้ได้มันบุกมาจากเจ้าของเก่า
โอ้แสดงว่าติดยากมาก่อนเนี่ยโดนมือหมุน
เขาซื้อเข้ามา
ฮะตัวไหนคว่ำอ่ะ
ไม่ได้กว้าง
มาเขา
คือเจ้าของเก่าเขา
เขาคว่ำมันบก
เราซื้อเข้ามามันใช้แต่มันติดยากตัวนี้ดึงน้ำอยู่
อ๋อนั่นนะบอกแล้วว่าติดยากอ่ะ
ติดยาก
ท้ายไม่มีผิดไม่มีผิดโดนค้อนทุบเลยติดยากแล้ว
เขาซื้อเข้ามาก็ใช้ดึงน้ำมา2 ปี
อันนี้ก็นำไปเน่เหมือนกันนะเนี่ย
ติดยาก พอเห็นถังบุบบอกติดยากแน่เครื่องนี้เหมือนกันนะ
นี่เครื่องพอตาเขาให้มา
อ๋อให้มา
เขาคว่ำ
ก็คือยังใช้งานได้ตัวนี้ติดง่าย
ใช้งานได้
อันนี้คือเอาอะไรคือฟิตใหม่ยังหมดเลยใช่ไหมอะไรไม่ดีอ้าวโอเค
แต่คือเครื่องเขาไม่เคยแกะเลยเครื่องคนแก่
อ๋อ
ดูจากเสียงน็อต
อันนี้คือซื้อใหม่แกะกล่องมาเลยใช่ไหมพี่ที่ไม่เคยแกะ
เขาซื้อมาเลยเขาซื้อแกะกล่องแต่เคยยังไม่ได้ซ่อม
อ๋อ ครับ
เดิมๆเลยนะ
อืม
แต่ลูกปืนมันดัง
โอ้ โอ้ถือว่าทนนะเนี่ย10 ปีขึ้นนะมั้งเนี่ย
ไม่อยู่มั้ง
โอ้ดูเนี่ยดูแล้วเนี่ยครับ
ไม่อยู่
ตั้งแต่ผมยังหัดย่ำน้ำใหม่ๆมาก่อน
เขาไม่ได้ลูกสาวเขาซื้อมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ผมก็18 19 ปีอ่ะ
โอ้โหมี20 turn แน่
20 เทิร์นตัวเนี้ยอ่ะ
ถือโอ้ถือว่าใช้ทนมาก
อีกตัวก็120 มันยังกิ๊กอยู่เลย
ครับ 120เป็นตัวไหนเป็นยันมาเหรอ
ยันมาไดเรก
อ๋อ
ไอ้แกมขาวอ่ะ
เบาบางแตก
มันก็ตอกบนนี่น่ะ งอเนี่ย
ตรงไหนไม่ดีก็เปลี่ยนเลย
หาอะไรไหมข้างคอยงัดน็อตเดี๋ยวไปเคาะเดี๋ยวแตก
สาย ยาง
เอาเหล็กงัดยางงัดแถวไอ้เนี่ย
มึงไม่ต้องมาใช้กู
อะไรไม่ดีเปลี่ยนเลย เดี๋ยวตัวนี้ทิ้งไม่นานแล้วไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย
ใช้อยู่แต่
หรือมันอยู่ข้างถนน
อยู่ในบ้านในอะไรคุมไง
อ๋อโอ้โหฝุ่น <laughs> นึกว่าติดทิ้งไว้ข้างถนนนะฝุ่น
อยู่ก็ ไก่มันด้วย
อ๋อ
ไก่ฝุ่นลูกชายก็เลี้ยงไก่ชน
ครับ เอาได้ก็เดี๋ยวรื้อก่อนเนาะไอ้นี้ ก็อยู่ทางไหนทางเหนือสะอาด
ก่อนถึงก็ถึงเนินสะอาดนั่นของเขตบางกระทุ่มมันอยู่เขตอำเภอเมืองพิโลก
ก่อนถึง อ๋อ อำเภอเมืองพิโลกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวดูภายในดิว่ายังสวยงามดีไหมแต่ลูกปืนไม่น่ารอด
ไม่รอดดังทั้งสองตัวแหละ
<laughs> อันนี้กระดังเหมือนกัน
ดังก็ติดยากตัวนู้นอ่ะตัวนี้ติดง่ายกว่า
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวดูเรื่อง
น่าจะเป็นปั๊มหัวฉีดด้วยแหละ
ครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องลูกค้านะครับตัวยันมานะครับเดี๋ยวดูดิ เป็นยังไงบ้างนะครับนี่วาล์วดีนะครับจะได้นะครับ แล้วก็ เฟืองก็พอได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู RT นะครับ RT ตอนนี้เดี๋ยวดูลูกปืนนะครับว่า แย่ขนาดไหนโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ นี่ดูนะครับ ดูตับนี่เยอะเลยนะครับนี่ โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เอาไป เริ่มอัดลูกปืนได้เลยนะครับ ระวังลูกสูบไอ้น้อง ทากาวด้วย โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเริ่มประกอบแล้วนะครับอันนี้ปอกลูกแหวนแท้นะครับ นี่ยันมา115นะครับ LM นะครับ เอาวางไว้นะ แล้วก็ตัวนี้ RT นะครับ ลูกปืนก็เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ เป็นปืนใหม่หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวก็เริ่มประกอบเหมือนกันอันนี้ปอกใส่เรียบร้อยนะครับ รอเพิ่งต่อเข้าเลยมั้งเนี่ย โอเคขออนุญาตอีกแป๊บนึงครับผม นะครับตอนนี้ก็ ใส่ลูกสูบเรียบร้อย นี่นะครับลูกสูบ
อย่าหมุนนะ
ทำไมอ่ะ ล้วงไม่ได้ ใส่ลูกกระลาไปแล้ว
ดักแขนหัก
ตัวนี้ก็ นี่ ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือปิดฝาข้างอย่างเดียวอันนี้พวกสปริงอะไรก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมพี่เอาธรรมดานะโอเคได้เลย นะครับตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับทั้งสองตัวนะครับนี่ เอาช่าง ทำอะไรช่างต่อ หาถังเยอะ อย่าไปล้างเดี๋ยวมันรั่ว <laughs> โอ้ ติดโดนถังก็ไปดีๆแหละเวลาเขาไปล้างก็รั่วเลยสนิมหลุด เอาลองดิ เอาโมแบตไขแล้วเนี่ย โอ้ เอาพอนิ่มๆนิ่มๆพอนิ่มๆนิ่มๆ ไอ้ที่บ้านน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่เหรอ
เออเขาเงียบดี
อันนี้เปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม ไม่มีควันไหลนะครับเนี่ย ลูกปั๊มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เนี่ยอาการเนี้ย พี่ ลูกปั๊มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นเลยเนาะเอาจัดไปเปลี่ยน เอาเป็นไงพี่เอาแท้หรือเอา NLR พอ
เป็นยังไงมา NLR
ก็โอเคนะพี่ที่ใช้กันอยู่ก็รถเนี่ยก็ใช้กันเสียที่อัพ105เนี่ยก็ใช้กัน <laughs> ถูกตังค์หน่อยพี่ยักษ์พี่ของแท้แพง
น้องไอ้ส่งไปเอาปั๊มมาหน่อยดิ
อ่ะเอาปั๊มมาเปลี่ยน มาปโนตมาติดคันนี้ ติดได้ป่ะ เปลี่ยนลูกปั๊มไปก่อนเลย ติดเป็นไงป่ะ เร่งอ่ะ เอ้า พอ ไอ้ตรงนี้ขันนึงก็ได้ ปั๊ม เห็นไหมมันอ่ะ ตัวนี้เงียบ ไอ้ตอนแรกมาดังกว่านี้ใช่ไหม ดังกาวเลย ใช่ หัวต้ามันเปลี่ยนอะไรคนมันเงียบอย่างนี้นะแต่ยันมาไม่ค่อยเงียบอะ ถือว่าโอเคนะครับเสียงนะครับจะได้นะครับ เดินเบาได้นะครับ เอาได้ดับก่อน เจน้ำมันมันขึ้นด้วยวะเนี่ยโนต ขึ้นเหรอ
เลื่อน ลงไปแล้ว
ขึ้นเนี่ยนะ มองไม่เห็นเลยเนี่ยลองควงหน่อยดิ อ่ะโอเค จะได้ อ่ะเครื่องนี้เรียบร้อยนะครับ ได้ไหม
ตัวเล็กกับวันนี้อ่ะ
ขึ้นเลยทีนี้ก็ทำสีด้วยเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูเครื่องนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาช่างลองติดด้วยดิ ดังสู้เครื่องนี้ได้ป่ะพวกพี่อ่ะ <laughs> ฟังเสียงเฟือง โอ้โห เฟืองหัวได้เลยแล้วเนี่ยติดง่ายแล้วครับเนี่ย แม่เสียงไม่น่าใช่เลยเครื่องไอ้ลืมไม่หมด อ้าวโอเคติดง่ายแล้วนะพี่ <laughs> อ่ะอันนี้ใช้อันนี้วาล์วปั๊มไหนเอาใหม่หรือของเก่าเขา
อันใหม่
เอา อ่ะโอเคนะครับก็มีแค่เพิ่มวาล์วปั๊มอย่างเดียว แค่นั้นเอง อ่ะโอเคนะครับก็เสียงแบบนี้นะครับนี่คือเสียงเฟืองเลยนะครับเฟืองมันดังนะครับ เฟืองมันดังปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟังประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปสูบน้ำสูบอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันก็จะดังรำคาญหูเราหน่อยนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ